สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาชุดไทยสวยๆวันนี้นะคะ เต็มเลยใช่ไหมจัดหนักจัดเต็มเลยใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าถุงรวมไปถึงนะคะสไบสำเร็จรูปนะคะลายสาเกตลายสาเกตสวยๆแบบนี้นะคะ แต่นุ่มนำมา mix and match กันนะนุ่มนะคะเลือกใช้นะคะผ้าถุงนะคะเป็นสีม่วงสีม่วงเปลือกมังคุดนะคุณลูกค้าขาสีม่วงเปลือกมังคุดสีม่วงอินทนินนะรวมไปถึงสไบนะคะ มีความ mix and match กันกับผ้าถุงเพราะว่าเป็นผ้านะคะสีเดียวกันนะคะ เป็นผ้าชิ้นเดียวกันนำมาตัดแบ่งให้เป็นสไบนะคะ คุณลูกค้าขาแล้วผ้าถุงเราตัดเป็นผ้าถุงป้ายเปิดค่ะ ผ้าถุงป้ายเปิดแล้วติดซิปข้างใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายทรงสวยค่ะ รูปแบบของเสื้อวันนี้นะคะ เสื้อทรงไทยจิตรลดา เสื้อทรงไทยจิตรลดาแขนยาว แต่ความยาวเสื้อนะคะ นุ่มตัดแค่ความยาวอยู่ที่ 18 นิ้วค่ะ แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะ ชอบความยาวมาตรฐานของเสื้อจะปิดลงมานะคะ อยู่ตรงบริเวณนะคะ ปิดตรงหน้าท้องของเราตรงนี้นะคะ ความยาวเสื้อจะอยู่ที่ประมาณ 21 นิ้ว ความยาวเสื้อนะคะ มาตรฐานจะอยู่ที่ 21 นิ้ว คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ รวมไปถึงนะคะ วันนี้วันที่ 28 ธันวาคม 2568 นะคะ เป็นนะคะเป็นวันนะคะที่จัดงานนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นงานสมโภชเมืองร้อยเอ็ดนะคะ ครบนะคะ 250 ปีด้วยนะคะ วันที่ 28 ธันวาคมนะคะ ก็จะมีนะคะพี่น้องนะคะ ชาวร้อยเอ็ดนะคะ 25,250 ท่านนะคะ มาร่วมฟ้อนในงานวันนี้ด้วยนะคะ สถานที่จัดงานนะคะจะอยู่ที่นะคะ บึงพลานชัยคุณลูกค้าขาบึงพลานชัยนะคะลานหอโหวดนะคะ ที่อยู่ตรงข้ามศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองค่ะ รอดูรอชมความยิ่งใหญ่อลังการได้เลยคุณลูกค้าขาเพราะว่าจะมีไลฟ์สดนะคะ ทั่วเลยนะคะ ทั่วไทยทั่วโลกเลยคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าแบบนี้มันเป็น worldwide เนาะแต่ว่าเขาก็จะมีไลฟ์สดด้วยอะไรด้วยนะคะ คุณลูกค้านะก็นี่แหละค่ะ การแต่งกายอีกหนึ่งชุดนะคะ ที่จะได้สวมได้ใส่กันนะคะ ผ้าที่ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ได้นำมาตัดในวันนี้นะคะ จะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง จะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง คุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจอยากให้ทางร้านของเราตัดให้ หรือว่าสนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเอง แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ราคาค่าผ้านะคะ ราคาค่าผ้า 1 เซต 1,490 บาท 1,490 บาท ซึ่งมีมากมายหลากหลายเฉดสี คุณลูกค้าขาผืนนี้สีม่วงสีม่วงอินทนินจะเป็นสีม่วงนะคะ สีเดียวกับที่นุ่มเลือกนำมาตัดในวันนี้ค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะชอบนะคะ สีชมพูค่ะ สีชมพูบานเย็น สีชมพูบานเย็นสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าจะเลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ เป็นสีเทาก็สวย สีเทาก็สวยใช่ไหมแล้วก็มีสีขาวด้วยนะ วันนี้จัดให้เลย วันนี้จัดให้เลยคุณลูกค้าขารวมไปถึงอีกหนึ่งเฉดสี ที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ทางด้านหลังนี้คือสีแดงค่ะ สีแดงสีนี้ก็สวย คุณลูกค้าชอบเฉดสีไหน คุณลูกค้านะคะ ก็สามารถเลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ สนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเอง หรือว่าจะให้ทางร้านของเราตัดให้ชุดนี้ 2,500 บาทค่ะ